Burp อ่าเห็นไหมฮะเราล็อกอินได้แล้วเป็นแอดมินโอเคนะ ทีนี้เราจะเห็นว่าเรามีอะไรฮะ view account detail เหมือนแบบเลขบัญชีเรา เรามีบัญชีที่เป็น corporate อ่ะลองดู go ปึ๊บก็จะมีว่าสรุปเราเบิกถอนอะไรเท่าไหร่เครดิตเดบิตนะจริงๆพวกนี้ก็จะมีช่องโหว่ logic อะไรให้เราเล่นได้อีกเยอะนะ เรามาไล่ดู tool ทีละอันกันเลย ส่วนเว็บที่ผมจะใช้เป็นเหยื่อในในวันนี้ในตัวอย่างที่หนึ่งก็คือเป็นตัวนี้แล้วกันนะ demo dot testfire dot net จริงๆแล้วในตัว Kali เนี่ยมันจะมี lab อยู่ประมาณสี่ สี่อันนะที่สามารถลองแฮ็กได้ในในรูปแบบที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวผมจะลองใช้ tool ตั้งแต่ต้นจนจบในในเว็บนี้ให้ดูก่อนนะว่ามันแนวทางมันเป็นยังไงการเชื่อมโยง tool หนึ่ง tool สอง tool สามของ Burp เนี่ยมันใช้ยังไงนะ เริ่มแรกใช่ไหมเหมือนเหมือนเดิมนะเปิด Burp ขึ้นมานะแล้วเราก็เปิด Burp ขึ้นมาแล้วเราก็ทำการ add scope ก่อนเว็บที่เราจะแฮ็กนะในเคสนี้คืออันนี้ใช่ไหมฮะ demo dot testfire dot net อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าห้ามไปทำกับเว็บจริงนะต้องเน้นย้ำเลยนะเพราะว่า เพราะว่าผมทำกับตำรวจทหารมาเขาเวลาผมสอนเขาอยากจะให้เน้นย้ำเรื่องนี้ เราต้องการที่จะเผยความรู้เพื่อไปทำให้ระบบเราปลอดภัยนะไม่ใช่ไปสร้างปัญหาสังคมเพิ่มขึ้นนะอันนั้นเราไม่ต้องการนะอ่ะอันเนี้ยเว็บเว็บเนี้ยไม่ได้เป็นเว็บที่ของจริงของธนาคารอะไรเป็นเว็บที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ลองแฮ็กอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเรา test ได้ไม่ผิดกฎหมายเฉพาะเว็บนี้นะ demo dot testfire dot net ห้ามไปลองเว็บอื่น ให้ลองเฉพาะเว็บใน lab หรือว่าเว็บที่เราเป็นคนรับผิดชอบเป็นของเราอะนะหรือว่าเราได้รับอนุญาตให้ test ได้นะโอเคโอเคขั้นแรกคลิกขวา add to scope เหมือนเดิม นะโอเคถ้าเกิดเรากด yes เนี่ยมันก็จะไม่ไปเกี่ยว มันก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวข้อมูลของที่มันนอก scope นะเพราะในเคสนี้ผม yes ไปก่อนแล้วกัน add to scope แล้วกดดูที่ scope ตรงนี้ปุ๊บจะเห็นว่าเป็นไงฮะ demo dot testfire ตรงนี้อยู่ใน scope เราแล้วนะ ทีนี้ที่ sitemap นะกดตรง filter เลือก show only scope item นะแล้วกดออกมาโชว์เฉพาะเว็บของเราแล้วนะ อันนี้ก็จะมีไฟล์อยู่ประมาณหนึ่งมี Swagger ด้วยน่าสนใจนะ ลองเข้าดูก็ได้นะ อยากรู้เหมือนกัน อันเนี้ยอันนี้ก็น่าสนใจเห็นไหมที่ผมบอกว่าเราทำ recon เราเห็นแล้วก็มีการใช้ใช้ product บางบางอย่างนะชื่อว่า Swagger ถ้าไอตัว Swagger เนี่ยมันมีช่องโหว่เราก็ใช้ตัวนี้แฮกได้เลยนะแนวทางหนึ่งคืออันเนี้ยแนวทางในการแฮกมันมีแบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะแฮกในส่วนที่เป้าหมายเขียนแอปนั้นขึ้นมาเอง หรือแฮกในส่วนที่ซอฟต์แวร์ที่เป้าหมายนั้นเอามาใช้ เช่นเขาในเคสเนี้ยผมเห็นแล้วว่าเขา Swagger มาใช้นะแต่ว่าไอ้ Swagger เนี่ยที่เขามาใช้เนี่ยมันมันเวอร์ชันอะไรมีช่องโหว่หรือเปล่า อันนี้เราสามารถที่จะ search Google ได้ ทีนี้เรา add scope เรียบร้อยแล้วนะขั้นแรกที่เราทำคือเราจะหาว่ามีไอตัวเว็บ demo dot testfire เนี่ยมันมีไฟล์โฟลเดอร์อะไรบ้างเพราะว่าที่สอนไปแล้วทำไงฮะคลิกขวาตรงนี้ spider this host นะให้มัน crawler เลื้อยไป ว่ามีไฟล์มีโฟลเดอร์อะไรอยู่ในเว็บนี้บ้าง ใช้เทคนิค spider ดูก่อน ในเคสเนี้ยผมจะไม่ทำไอตัว Content Recovery หรือว่าหา content ที่มันซ่อนนะ เพราะว่าไอตัวไอตัว Burp ฟรีมันทำไม่ได้เนาะเราใช้ DirBuster ไปดูใน lesson ที่ สอง เราว่าทำยังไงเนาะ โอเค มันก็จะได้ไฟล์ path มาประมาณนี้ ที่ผมสนใจก็อาจจะเป็นหน้าแอดมินนะหน้าแอดมินคืออะไรมีใครอ่านี่น่าสนใจเห็นไหมง่ายๆเลย ที่ path แอดมินนะมีไฟล์ที่ชื่อว่า client dot xls ลองดูซิคืออะไร copy U R L นะวางไปปั๊บแต่เหมือนแต่เหมือนทำไมฮะ มันจะเปิดไม่ได้นะ มัน redirect มาว่าต้องล็อกอินก่อน เราลองไปดูในใน Burp ซิลองไปดูในในตัว proxy นะ his แล้วก็ในส่วนของ history ที่มัน ที่มัน request ไปเมื่อกี้ แล้วอยู่ดีมันกลับมาหน้าล็อกอิน อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่านี่นะเราเห็นว่า request เนี่ยนะ ผม request ไปแบบ get method ไปที่ไฟล์ไปที่ path admin นะ ไฟล์ client dot xls ปุ๊บมันส่ง request ไปแบบนี้ มีในส่วนของ cookie เนี่ยนะ มี J S X อ่า J เรียกว่าอะไรวะ J section ไอ ดี อย่างนี้นะ อันนี้เป็นเป็นไอ section ไอ ดี ที่ยังไม่ล็อกอินเนาะ เพราะมันมันไม่ล็อกอินอะอย่างที่เราเห็นนะยังไม่ล็อกอิน เราดู response นิดหนึ่ง response คือทำไมฮะ ขึ้นต้นเลขสามนะ วันที่สองสอนไปแล้วขึ้นต้นเลขสามคือเกี่ยวกับ redirect redirect ไปที่ไหนอะ redirect ไป login dot J S P มันอาจจะมาเช็คก่อนว่า session เนี่ยมันยังไม่ล็อกอิน มันก็เลยให้ redirect ไปหน้า login ใช่ไหมอันนี้ปกติ แต่จาก header นี้เราเห็นข้อมูลบางอย่างเนาะเพราะเว็บนี้เขาใช้ Apache Coyote นะเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง ก็ลองไปหาดูว่าตัว Server Suite ตัวนี้มันมีช่องโหว่ไหมมันเวอร์ชันเก่าอ่ะอย่างเงี้ยอาจจะมีช่องโหว่นะ ถ้ามีช่องโหว่ก็ก็แฮกผ่านช่องโหว่ของไอตัวโค้ดซอฟต์แวร์ที่เขาใช้นี้ได้อันหนึ่ง อันนี้คือการ recon นะเราเก็บมาหมดว่าเขาใช้ซอฟต์แวร์อะไรบ้างเขาใช้เว็บเซิร์ฟเวอร์อะไรเขาใช้ ซี เอ็ม เอส เขาใช้ เอ พี ไอ อะไรเพิ่มเติม outsource third party library อะไรบ้าง อันนี้เราเก็บมาหมด มีโอกาสที่มันจะมีช่องโหว่ทั้งนั้น เอาง่ายๆมองในมุมเราเราพัฒนาเว็บเนี่ย เว็บเราใช้ library ใช้ plugin อะไรเยอะแยะเลย เราอัปเดต มีขั้นตอนในการที่จะมาเช็คอัปเดตแบบ procedure ทุก หนึ่ง เดือนทุกอาทิตย์อย่างนี้ไหมเราเราก็ยังไม่ทำเลย เพราะนั้นมีโอกาสนะที่เขาจะไม่อัปเดตและมีช่องโหว่เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มันปลอดภัยก็ต้องมีตัว procedure ตรงนี้มามาจะทำด้วยนะ อันเนี้ยเราก็เลยมันก็เลยเป็น gap ตรงนั้นด้วยนะ อันนี้ลองดู redirect มาหน้า login เพราะฉะนั้นไฟล์นี้ยังดูไม่ได้นะฮะ อ่ะ กลับมาที่ target ใหม่ ดูซิมีไฟล์น่าสนใจ document John Smith มีไฟล์นี้ก็น่าสนใจนะ แต่เราติดไว้ก่อน เบื้องต้นเรารู้แล้วเว็บนี้เขียนด้วย Java เนาะเพราะมันเป็น .jsp นะโอเค Java J S P นะ Bank Site Document นะอย่างเงี้ยมันก็จะมีไฟล์อะไรน่าสนใจประมาณนี้อยู่ แต่เหมือนเราจะ เรายังทำทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ในหน้า index เนี่ยมันมีการมีการทำไมฮะ มีการเรียกเรียกหน้า เอช ที เอ็ม แอล โดยการใช้การ include ไฟล์เห็นไหมมีการใช้ content เท่ากับ แล้วก็ชื่อไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล อันนี้จะมีช่องโหว่ในการ include ไฟล์อื่นๆ มาแสดงได้ในระบบนะ เช่น ไฟล์ใน system นะ ไฟล์ boot หรือไฟล์อะไรในระบบนะมาแสดงได้ อันนี้คือมองในมุม input base เนาะ อันนี้จะเป็น input หรือ logic ก็ได้นะ ใกล้ๆกัน โอเค เรามาเริ่มกันที่อะไรดีนะ ตอนนี้เราได้เราเรา spider นะ ตอนนี้เรารู้ว่ามี path folder อะไรบ้างแล้ว ทีนี้เราจะเริ่มในการหาช่องโหว่แล้ว อ่ะนะเราไปดูหน้าเว็บจริงๆก็ได้ดูใน Burp มันจะดูที่เป็นว่ามีโฟลเดอร์ไฟล์อะไรมันจะยาก ผมเห็นแล้วมันมีฟังก์ชัน login นะ มี contact us feedback form นะผมจะ search อย่างเงี้ย ผมจะโชว์ในส่วนที่เป็นตัว Login แล้วกันนะสมมติว่าผมอยากจะลองอยากจะลอง brute force ผมลองอ่ะผมลองอินมั่วๆดูก่อนนะผมลองใส่ MAYASEVEN อ่ะ password ผมลองใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบที่เขาฮิตกัน กด login ปุ๊บ บอกว่าทำไมฮะ login fail we are sorry but this username or password not found in our system ผมลองเปลี่ยนใหม่อ่ะ user ชื่อ admin ดู password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหมือนเดิมนะฮะ error ไม่เปลี่ยน ดูใน Burp สิไม่มีเบาะแสอะไรเราเลยนะ เรากลับมาที่ proxy ใช่ไหมแล้วก็ลงไปตรง history ดูตัวเนี่ยมาที่เราทำ login เนี่ย post method นะดู login เราส่ง username นี้ password นี้เข้าไป มัน response มาว่า redirect redirect ไปที่หน้า login ก็คือไม่ได้นั่นแหละ <laughs> โอเค ทีนี้อ่ะผมจะลองใช้ intruder ในการ brute force login ลองดูนะ ลองดูเนาะผมสมมติว่าผมสนใจตัว request ที่ใช้ในการ login อันนี้แหละ ผมจะเอามาเปลี่ยน เอาเปลี่ยน username U I D นะมันส่งเป็น U I D เนาะมันคือ username นั่นแหละ คือมันรับจากหน้าเว็บจาก text field มันมันชื่อตรงตรง label มัน username แล้วเราส่งมันชื่อตัวแปรว่า U I D นะ password ก็คืออันนี้ ผมจะผมจะให้มัน brute force parameter password อ่าโดย user ผมเดาว่า admin แล้วกันอ่ะลองเล่นดูนะเอาเอาหลังแล้วกันนะ admin แล้วก็ password สามเจ็ดแปด ผมจะลอง brute force โดยใส่ตัวลอง login ด้วย password รูปแบบต่างๆ ทีนี้ผมต้องไปหาไฟล์ที่เรียกว่า word list ก่อน ถ้า brute force เนี่ยนั่งเดาเนี่ยนานนะฮะไม่ไม่มีประสิทธิภาพเขาจะตั้ง password ง่ายๆ เช่น password ว่า admin password ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ password ว่า John password ว่าอะไรพวกนี้เราหา word list ก่อน ใน Kali ที่ผมให้ไปเนี่ยมันมี word list อยู่แล้วนะโอเค เราจะลองใช้ word list ตัวที่ชื่อว่า fast tag เป็นตัวที่เล็กๆ เป็นคำที่ common นะจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนด้วยนะหาก่อนนะฮะไม่มีนะพิมพ์ถูกไหมเนี่ย fast tag T สองตัวหรือเปล่านะอันนี้นะที่ผมต้องการเดี๋ยวผมต้องสอนคำสั่งนี้นิดนึงไหมนะเดี๋ยวผมซูมก่อนแล้วกันเผื่อบางทีอาจจะไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวซูมก่อนนะเผื่อไม่เห็นโอเค locate นี่คือค้นหาเนาะค้นหาไฟล์นั่นแหละในใน Linux นะแต่ต้องเป็นอันที่มันอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรมัน index ไว้นะถึงจะเจอต้องอัปเดต database ก่อนนะแต่อันนี้มันมีอยู่แล้วแหละนะผมไม่ได้ไปใส่ไฟล์เพิ่มก็เลย locate หาไฟล์ที่ชื่อว่ามีคำว่า fast tag นะเจอแล้วอยู่ตรงนี้นะ อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อ user share word list fast tag ลองดูก่อนว่ามันมีข้อความอะไรอยู่ในไฟล์นี้บ้างมันเป็นไฟล์ text นี่แหละนะ ลองดูก่อนนะ more นี่คือดูว่าไอ้ไฟล์ text เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เหมือนเปิดด้วย notepad นั่นแหละนะปั๊บผมก็มีใช่ไหมเดี๋ยวนะปึ๊บมีคำว่า password อะไรเงี้ยนะมันก็จะลองเนี่ยผมจะลองใส่เนี่ยลองเดา password ด้วยคำพวกนี้ดูนะอันนี้ไหม welcome หนึ่งสองสามไหมนะเป็นคำแบบ common อย่างเงี้ย network default password ระบบต่างๆอะไรเงี้ยนะ password หนึ่ง password สอง password p at s w ศูนย์ r d เนี่ยที่ฮิตกันเนี่ยไม่รอดนะไม่ใช่แบบตั้ง password ว่ามีตัวเลขเออมีมีตัวเลขมีตัวเล็ก มีตัวใหญ่มีอักขระพิเศษ อันนี้ครบไหมล่ะ ตัวเลขศูนย์ตัวใหญ่ตัว P ตัวเล็กตัว S อักขระพิเศษ at ครบยาวแปดตัวไหมแปดตัว แล้วปลอดภัยไหมเรียบร้อยนะฮะเข้า word list เลย เพราะฉะนั้นการตั้ง password เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาตาม rule อย่างนั้นนะ คือกฎทุกอย่างที่ตั้งมาเนี่ยมันเบรกได้หมดแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องมองให้มันไปที่เป้าหมายว่าเราอยากจะให้มันปลอดภัยนะโอเคนะไม่ได้ตั้งเพื่อให้มันง่ายสะดวกแล้วเบรกแล้วตามกฎอย่างนั้นแต่เราตั้งเพื่อให้มันปลอดภัย ไม่ใช่เอาแค่ตามกฎแล้วพอนะอันนี้หมายถึงทุกเรื่องหมายถึงทุกเรื่องนะทางกฎหมายก็แบบนี้เหมือนกันนะฮะอันนี้เขาลูกเล่นกันนะนี่เขาช่องว่างทางกฎหมายนะ ผมจะใช้ word list นี่แหละนะฮะมันมีคำประมาณกี่คำวะเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันจะเยอะไปหรือเปล่านะผมลองดูก่อน ดับเบิลยู ซี ลบ L นะ ดับเบิลยู ซี ลบ L เนี่ยคือดูว่าไอตัวไฟล์ที่ชื่อ fast tag มันมีบรรทัดกี่บรรทัดนั่นแหละมันมีอยู่ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง คำ คิดว่าไม่น่านาน ผมจะให้มัน brute force ด้วย word list ที่ชื่อว่า fast tag โอเคทำไง เห็นไหมผมเหมือนว่าคำมันก็ทำมาขั้นดีนะเราเรียกแปด q w e r t y baseball หนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรพวกนี้ผมว่าเป็นคำ common ที่คนอาจจะตั้ง password ได้ วิธีการจะใช้ intruder คือนะคลิกขวา แล้วก็ send to intruder ไอตัว intruder ผมเนี่ยเห็นไหมเป็นส้มๆแล้ว เป็นส้มๆแล้วนะ ก่อนที่จะไป intruder ผมอยากจะแนะนำตรงนี้นิดนึง ให้เราดูที่ตัวส้มๆตรงนี้ history logging of out of scope item is disable ความหมายคือเวลาเราเข้าเว็บด้วยเว็บเบราว์เซอร์ Firefox ตัวนี้เราเข้าเว็บอื่นที่ไม่ใช่ demo dot file เนี่ยไอตัว Burp เนี่ยจะไม่เอามาใส่ในนี้ เพราะว่ามัน out of scope อันเนี้ยคือมันเกิดขึ้นหลังจากที่เรากดคลิกขวา add to scope มันจะไม่ไป sniff มันจะมันจะไม่ไป intercept เอามาแสดงไอเว็บที่มันอยู่นอก scope เนาะโอเค เพราะฉะนั้นอย่างงนะว่าเราเรา add scope demo dot file แล้วเราไปลอยเว็บหนึ่งแล้วทำไมอีกเว็บหนึ่งเข้าเว็บแล้วมันไม่มาอยู่ในอันนี้ ก็เพราะว่ามัน out scope ถ้าจะให้มันเข้ามาอยู่ด้วยไป add มันเข้า scope ด้วยก่อนนะฮะโอเคนะ intruder มา intruder นะสิ่งที่เรา มันจะมีแท็บย่อยอยู่ ไอ้ตัวเนี้ยคือคือ input อันไหนเนาะคือจะเรียกว่าอะไรดีอะเป็นรูปแบบ setting ที่ หนึ่ง ที่เราจะโจมตี setting ที่ สอง setting ที่ สาม ที่จะโจมตีนะอันนี้มันเป็นตัวเลขที่ สอง setting ที่ สองที่จะโจมตีเนาะเดี๋ยวไล่ทั้ง สี่ แท็บไปทีละแท็บนะอันแรก target เนี่ยก็คือชื่อโดเมนแล้วก็ port ถ้าเป็น เอช ที ที พี เอส ก็ดู เอช ที ที พี เอส target ใส่แค่นี้มันใส่มาอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไร position อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญนะ ถ้าเราใส่จุดที่เราจะยิงไม่ถูกเนี่ย มันก็พลาดมันก็พลาดแน่นอนนะ ทีนี้วิธีการยิงเนี่ย attack type เนี่ยนะ ในสไลด์มีบอกนะมีอยู่ สี่ แบบใช่ไหม sniper battering ram pitchfork cluster bomb คืออะไรนะ อันนี้อธิบายให้ยุ่งยากนิดนึงติดไว้ก่อนนะ เอาว่า sniper sniper คือยิงทีละจุด ยิงทีละจุด สมมติว่าไอ้จุด input ที่ผมอยากจะยิงตอนเนี้ย มันจะมีไฮไลท์ส้มๆอยู่เห็นไหมมันจะพยายาม auto ให้เราประมาณหนึ่งว่า หาว่าตรงไหนน่าจะเป็นจุด input ได้ มันมีให้เราอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดใช่ไหมแต่ผมไม่ได้จะไปลองยิงตัวคุกกี้ ไม่ได้จะไปลองยิงตัว username ไม่ได้ไปลองยิงตัว login ผมต้องการให้มันลองเอาไอ้ตัว word list ผมเนี่ยมาใส่ตรง password อย่างเดียว ผมเคลียร์ออกก่อนนะเคลียร์ออกทั้งหมดก่อนนี่กดตรงนี้เคลียร์ปั๊บเคลียร์หมดไม่ได้นะ เคลียร์ปั๊บโอเคนะเคลียร์ออกก่อน แล้วผม add position ของผมเข้าไปคือตรงนี้นะ ไอ้ตรงเลข หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เนี่ยตรงตรง value ของมันเนี่ยนะผมกด add ปุ๊บนะมันต้องเป็นตัวส้มๆอย่างนี้นะมันจะมีขาแปลกๆล็อกครอบอยู่นะครอบอยู่ข้างหน้าหลังอันเนี้ยคือจุดที่ผมจะลองยิงยิง input ด้วยรูปแบบ input ที่ผมตาม word list ที่ชื่อ fast tag เมื่อกี้เพื่อลองเดา password เอาง่ายๆนะ position จบนะข้างล่างเขียนไหมหนึ่ง payload position อ่าเตรียมยิงแล้วเราล็อกเป้าแล้วเอาตรงเนี้ย position เนี้ยนะเอาใหม่นะ target ใส่ domain ให้ถูก port ได้ถูกนะตำแหน่งที่ยิงใส่ให้ถูกดูก่อนว่า request เนี่ยใช่ไหมนะ payload จะยิงอะไรเข้าไปล่ะก็คือตัว fast tag นั่นแหละนะโหลดมานะอันเนี้ยมันเป็นการยิงแบบแบบแบบ sniper นะการยิงแบบ sniper คือเราใช้ word list แค่อันเดียวอันเดียวมันลำจะไปสมมติว่ามีสี่จุดมันจะไปลองไล่ยิงทีละจุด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 จุดที่หนึ่ง สองร้อยยี่สิบสองครั้งแล้วก็ไปจุดที่สอง สองร้อยยี่สิบสองครั้งอย่างเงี้ยไล่ที่ยิงทีละจุดอันนี้คือ sniper เนาะซึ่งรูปแบบ payload เนี่ยเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะสมมติว่าเราอยากได้แบบ bit flipper หรืออยากได้ null payload หรืออยากจะได้ อี ซี บี box filtering หรืออยากให้มันแบบ run number เลขหนึ่งถึงร้อย หนึ่งถึงพันให้มันไล่วันที่อันเนี้ยเราเลือกประเภทได้แต่ในเคสของผมเนี่ยนะเอาเป็น simple list simple list ก็คือเอาผมเอา word list file ที่ชื่อว่า fast tag เนี่ยมาใส่ง่ายๆนะกดโหลดตรงนี้ปั๊บนะมันอยู่ตรง folder ชื่อว่า user นะ share word list นะถ้าผมจำไม่ผิด word list ปั๊บ fast tag นี่นะ open จึ๊บอ่ะเห็นไหมตรงนี้ใส่คำพวกนี้ที่ว่าเนี่ยนะปึ๊บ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 ที่ว่าเนี่ยนะอันนี้คือ input ที่ผมจะใส่ยิงไป request ที่หนึ่งอันที่หนึ่ง request ที่สองอันที่สองเนี่ยไล่ไปทั้งหมด request ที่จะต้องยิงทั้งหมดเท่าไหร่ฮะสองร้อยยี่สิบสองครั้งเพราะมีสองร้อยยี่สิบสองคำใน word list นี้โอเคนะทีนี้อ่ะมาดูหัวข้อต่อมานะ payload processing ไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้นานได้แต่ไม่ได้ใช้นานแล้วเดี๋ยวผมขอดูสักนิดนึงนะน่าจะเป็นการแบบว่าเราจะเอา payload เนี่ยไปทำอะไรก่อนเราจะเอา payload เนี่ยมา add prefix เช่น payload ตามนี้แหละแต่ว่าให้ให้ใส่เลขหนึ่งเข้าไปข้างหน้าก่อนสมมติให้ใส่ข้างหลังก็ add suffix หรือให้ encode ด้วย base สิบสี่ก่อนค่อยส่งก็ได้นะก็ encode เนี่ยแล้วก็เลือกนะ base สิบสี่นะมันก็จะ encode input ก่อนเขาเรียกว่าไอไอตัว string ที่อยู่ใน fast tag ที่เราส่งเนี่ยไอสิ่งนี้เขาเรียกว่า payload นะหัวข้อนี้คือ payload processing เราจะ payload เนี่ยมาทำอะไรก่อนไหมล่ะที่จะส่งซึ่งในเคสนี้เราเดา password เราไม่ต้องเราไม่ต้อง encode ไม่ต้องอะไรอยู่แล้วเราส่งตรงนะโอเคนะอันนี้คือให้ดูก่อนว่ามันสามารถทำได้เฉยๆนะหรือว่าจะเอาเอาไอ้ payload เนี่ยไป hash ก่อนแล้วค่อยส่งก็ทำได้ที่ผมอยากจะโชว์ตรงหกสิบสี่หกสิบสี่เพราะว่าเพราะว่าอะไรผมเคยเจอเว็บบางเว็บเอาไอ้ตัว value เนี่ยนะเป็นของไปหกสิบสี่แล้วคิดว่ามันจะปลอดภัยเพราะว่าคิดว่าเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยผมก็เดาเลยแล้วก็ให้มัน encode ไปหกสิบสี่ส่งไปได้เลยไม่ต้องมานั่ง encode เองทีละอันด้วยนะฮะโอเคอ่ะอันนี้ไม่ต้องแก้อะไรดูดูดู option สักนิดหนึ่งนะปั๊บอันนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยในการส่งแล้วนะเดี๋ยวเราสามารถที่กำหนดอันนี้ถ้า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 เกิดเป็นตัว Pro เนี่ยมันจะ config ตรงนี้ได้ว่าจะให้ random เวลาในการส่งเนี่ยทั้งทุกหนึ่งถึงสามวิหรือว่าจะให้มันให้มันส่งทุกห้า millisec เงี้ยคอนตั้งได้แต่ต้องเป็นตัว Pro นะนะอันนี้จะให้มันเริ่มเมื่อไหร่นะเราก็ให้มันเริ่มส่งเลยนั่นแหละนะทีนี้อันนึงที่น่าสนใจก็คือคือสิ่งที่เรียกว่า gap match นะ Grep match อันนี้คือมันจะไปดู response ว่า input เนี้ยถ้าผมใส่ input นี้ไปปุ๊บและ response ของ input เนี้ยมันมีคำว่าอันเนี้ยให้ให้ใส่เน้นไฮไลท์ให้หน่อยว่ามันมีประเด็นอ่าหรือว่า ในเคสเนี้ยผมเดี๋ยวนะ grep match หรือ grep attack นะอ่าเนี่ย grep grep match นี่แหละนะโอเคอันนี้ก็คือเราเก็บเพื่อเอาค่าออกมานะแต่เนี้ยเราจะเก็บเพื่อให้มัน flag flag ไว้นะอันนี้เรื่องของการ redirect ตาม follow direct เนาะโอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้มันตาม follow direct นะหรือหรืออันนี้แล้วแต่นะ in case บางเคสเว็บเนี่ยมันมีการส่ง input นี้แล้วมันต้อง redirect ไปหน้านี้ก่อน ถึงจะรู้ผลว่ามันแฮกได้ไม่ได้ อันนี้ต้อง follow ต้องมีการให้มันตาม redirect นะแต่ในเคสนี้เราต้องการ brute force login redirect ก็คงไม่จำเป็นนะไม่ต้องตามไปอืมผมเข้าใจว่าถ้ามันล็อกอินสำเร็จมันจะ redirect ไปหน้าหนึ่งถ้าล็อกอินไม่สำเร็จมัน redirect กลับมาหน้าล็อกอินแน่นอน เพราะฉะนั้นมันต่างกันนะผมไม่จำเป็นต้อง follow direct ผมดูแค่ว่ามันจะ redirect ไปไหนผมก็รู้แล้วว่ามันล็อกอินถูกไม่ถูกเนาะโอเค อันนี้เป็น option ปลีกย่อยนะถ้าเราสนใจก็ลองลองศึกษาดูในรายละเอียดนะเอาตัวเนี้ยอยากจะได้คำว่า success ไหมผมไม่ผมคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าล็อกอินสำเร็จมันจะมีคำว่า success หรือเปล่าวะไม่น่ามีนะ อันนี้ผมจะใส่ว่าอะไรดี ผมลองผมลองแตะว่าคำว่า error ไว้ก่อนเลยนะอ๋อนี่มันโอเค อันนี้คือมันมันบัน list มาให้อยู่แล้วว่าเราอยากจะ flag response หรือเปล่า flag ไว้แล้วกัน ถ้าเกิด response เนี่ยนะมีคำตามเนี้ยมันจะไฮไลท์ให้ผม เช่นมีคำว่า error มีคำว่า exception อันนี้เราชอบ ส่ง input นี้ไปแล้ว error ส่ง input นี้ไปแล้วไม่ error อันนี้มีประเด็นแล้วว่าทำไมมันถึง error แสดงว่ามันมีบั๊กบางอย่าง โอเค อ่ะ ตามนี้เลยนะให้เป็นแบบ simple string เฉยๆเนี่ยให้มัน match เฉยๆไม่จำเป็นต้อง regular expression อะไร ส่วนไอตัว extract value จาก value จากไอตัว grep เนี่ยคง อันนี้คือเป็นเป็นในการ config ว่าว่าให้มันเอาค่าจาก response ออกมา แต่อันนี้คือในเคสนี้เราคงไม่ไม่ได้ใช้อันนี้นะ แต่ให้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 รู้ว่ามันทำได้นะ ก็คือสมมติว่าผมสั่งว่าที่อย่างที่ผมเคยบอกให้เป็น ไอ ดี หนึ่งใช่ไหม ไอ ดี หนึ่ง สมมติว่ามัน return ค่าเป็น user คนที่หนึ่งเนี่ยยังไม่ extract ค่าอันนี้ออกมาไม่ต้องเอา response ทั้งหมดก็ใช้ extract ตรงนี้ได้ โอเค ยิ่งพูดเยอะยิ่งงงนะ อ่ะทบทวนอีกรอบหนึ่งก่อนเริ่มยงที target domain port ถูกนะ position หนึ่งเดียว payload ตามนี้นะ option ไม่ได้แก้อะไรแค่ติ๊กว่าใส่ flag ให้หน่อย ถ้า response มีคำประกอบตามนี้ โอเคนะ แล้วก็กด start attack ตรงนี้จริงๆ กดได้ทุกแท็บเลยนะนะ start attack เนี่ยอ่ะกดแล้วนะปั๊บมันก็จะบอกว่าตัวฟรีเนี่ยนะมันจะหน่วงหน่อย มันจะไม่ไม่ไม่เร็วอ่ะนะก็ไม่เป็นไรนะอ่ะอันเนี้ยไอตัว grep match เห็นไหมถ้ามีคำว่า error ในใน request อันไหนมันจะติ๊กถูกเห็นไหมอ่าอย่างเงี้ยมีคำว่า exception ในใน request ไหนมันก็จะติ๊กถูกแต่จากที่ดูเนี่ยคือทำไมฮะหนึ่งสี่ห้าอ่าลองดูสักอันหนึ่งหนึ่งสี่ห้า response คืออะไร คือ redirect ไปหน้า login redirect ไปหน้า login คืออะไร คือ login ไม่ถูกนะคือ password ไม่ถูกนั่นแหละอ่ะเราก็ลองให้มันไล่ไป ว่าจะมีเราดูจาก length response ก็ได้นะว่ามันมีอันไหนที่มัน length response แปลกๆ อันเนี้ยน่าสนใจแล้ว แต่ถ้ามันหนึ่งสี่ห้าหมดก็ไม่เจออะไรนะฮะก็แสดงว่าไม่ไม่มีประเด็นนะฮะอ่ะรอแป๊บหนึ่งระหว่างรอมันไล่ไปนะว่าจะมี ว่าจะมีอะไรปรากฏไหมนะถ้าเกิดเป็นตัวฟรีมันจะช้านิดนึงนะมันจะมีการเขาเรียกว่าทอตมีการหน่วงนะแต่ถ้าเป็นตัวโปรมันจะปุ๊บสองร้อยเลยส่งรัวๆนะมีประเด็นไหมเนี่ยไม่มีไล่ต่อไปนะรอดูห้าสิบเอ็ดแล้วนะไอ้ข้างล่างเนี่ยคือบอกว่ามันส่งไปเท่าไหร่แล้วนะจากสองร้อยระหว่างที่มันสแกนไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูหน้าเว็บเพิ่มเติมว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างที่เราจะลองเล่นกันนะฟังก์ชันที่วิธีที่ผมเวลาหาหาว่าเราฟังก์ชันอะไรนั้นเล่นแล้วก็ลองเอาเมาส์ที่ชี้นะที่ซ้ายล่างของไอ้ตัวเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันจะบอกว่ามันจะลิงก์ไปที่ที่ที่ ยู อาร์ แอล ไหนเนาะเห็นว่ามันเป็นตัว content เท่ากับแล้วก็ไฟล์ เอช ที เอ็มแอล เอช ที เอ็ม แอล เอช ที เอ็ม นั้นเลยนะลองดูหน้าอ่ะลอง search ก็ได้นะฟังก์ชัน search ก็น่าสนใจผมลอง search คำว่า MAYASEVEN อ่ะ นะปั๊บนี่คำว่า MAYASEVEN ปรากฏตรงนี้แสดงว่ามันรับ input ไปแล้วมันแสดงออกตรงนี้แล้วง่ายๆอันเนี้ยถ้าเกิดไม่มีการ encode output เนี่ยมีช่องโหว่ cross site ได้เลยง่ายๆนะลองให้ดูขำๆนะระหว่างรอผมผมลองใส่ tag เอช ที เอ็ม แอล ง่ายๆอันเนี้ย เอช ที เอ็ม แอล injection นะง่ายๆปั๊บนะเอียงไหมดูยากอีกนะดูยากอีกให้เราสังเกตว่าไอตัวเราเวลากด search เนี่ยมันส่งแบบ get เพราะว่าอะไรเพราะว่าใน ยู อาร์ แอล มันมี query นะครับตรงนี้ไปจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะ อ่าเห็นไหมฮะ เอช หนึ่ง แสดงว่าตรงเนี้ยมันไม่มีการ encode ผมสามารถที่จะแทรกแท็กได้รวมถึงผมอาจจะสามารถใช้แทรกแท็ก JavaScript ได้เพื่อทำ cross site scripting นะเวลาโจมตีเหยื่อก็ผมก็ใส่ฝังเขียนโค้ด JavaScript ไว้ตรงนี้นะแล้วก็ส่งลิงก์ให้เหยื่อพอเหยื่อเปิดปุ๊บเหยื่อเข้ามาหน้าเว็บนี้โค้ด JavaScript ผมมันก็ทำงานเพราะว่าเว็บเบราว์เซอร์มันเห็นแล้วว่ามันมีการรับเอ่อมีการมันก็เห็นว่ามันมีแท็ก เอช ที เอ็ม แอล มันก็ทำงานไปตามตามเรื่องมันนั่นเองนะเพราะเราไม่ได้ encode มันสั่งให้ทำอะไรมันก็ทำนะเพราะนั้นก็คือเราก็สามารถที่จะใช้ cross site เนี่ยในการขโมยคุกกี้ได้ในการ redirect ไปหน้าปลอมได้อ่ะมาดูในส่วนของ Burp เราสิเจออะไรบ้างไหมเนี่ยในตัวช่องโหว่ของ Facebook อันนี้นะทีมผมเป็นคนไปเจอมานะโอ้โหผ่านไปเก้าสิบอันยังไม่เจอประเด็นเลยนะแล้วผมรู้ได้ไงว่าไม่เจอประเด็นนะคือ length เนี่ยมันหนึ่งสี่ห้าหมดเลยหนึ่งสี่ห้าก็คือ response มาบอกให้ redirect ไปหน้า login นั่นเองนะโอเครอไปแต่ผมคิดว่ามันต้องมีอันที่มีประเด็นนะ นะ นี่ถ้ารอจนจบไม่มีประเด็นนี้ก็ก็เซ็งเลยนะโอเคระหว่างรอสแกนอ่ะผมมีไอเดียแล้วที่จะเพิ่มเติมนะคือเอ่อ lab อ่ะแนะนำ lab เพิ่มเติมดีกว่าระหว่างรอนะจะได้ไม่เสียเวลากันในไอตัว Kali อันนี้ที่ผมให้โหลดไปเนี่ยมี lab อยู่ทั้งหมดสามอันให้เราได้เล่นกันนะตามตามหน้านี้เลยนะ Multidir ดี วี ดับเบิลยู เอ Damn Vulnerable Web Application นะแล้วก็ Web Ghost Web Ghost เนี่ยเขียนด้วย Java เจ เอส พี นะ Damn ไอตัวเนี้ย Damn กับไอตัว Multidir เนี่ยเป็น พี เอช พี ซึ่งไอเว็บจะมีช่องโหว่เนี่ยมันไม่ขึ้นกับภาษาไหนนะคุณเขียนภาษาไหนก็มีช่องโหว่ไม่ได้มันอยู่ที่คนเขียนนะฮะมันอยู่ที่ logic มันอยู่ที่ input คุณ validate ยังไงไม่ได้อยู่ที่ตัวภาษานะเราอย่าไปโทษที่ตัวภาษานั่นแหละนะไม่จำเป็นว่าเขียน Java จะปลอดภัยหรือว่าเขียน พี เอช พี จะมีช่องโหว่เยอะอยู่ที่คนเขียนด้วยนะเป็นหลักแต่ว่าบางบางเทคโนโลยีใหม่ๆมันก็ช่วยให้เขียนได้ปลอดภัยได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นยุคนี้เราไม่ควรเขียน สมมติเราเขียนเว็บพัฒนาเว็บด้วย พี เอช พี เราไม่ควรเขียน from scratch นะ ไม่ควรเขียนแบบด้วยตัวเองทุกหน้า เราควรจะไปใช้ framework ดีกว่าทั้งประหยัดเวลารับสิทธิ์และปลอดภัยและมีประสิทธิภาพนะ มันคงจะหมดยุคว่าเขียน from scratch แล้วนะ ถ้าเราเขียน from scratch เนี่ย โอกาสเป็นช่องโหว่เยอะอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันมันยากนะที่เขียนให้ปลอดภัยเลยนะ เพราะฉะนั้นเราเขียนใช้ framework เนี่ยมันมีช่วยช่วย validate ช่วยมีการทำโทเค็นต่างๆให้เรานะทำให้มันมีตัว practice ที่ปลอดภัยขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ logic เราต้อง control เองเหมือนเดิม framework ไม่รู้หรอกนะ access control เหมือนกันนะรวมถึงพวก input base บางอย่างด้วย รวมถึงตัว framework เองก็อาจจะมีช่องโหว่เองด้วยเหมือนกันนะฮะก็มีเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ไม่ง่ายนะฮะมันก็ไม่ง่าย ก็เรามาเรียนวันนี้เราจะช่วยให้ทำเราทำได้ปลอดภัยขึ้นได้เยอะแหละเพราะเราก็ไป test เว็บที่เราเขียนได้นะเรามี mindset แล้วว่าถ้าเขียนอย่างเงี้ยมันจะถูกแฮกยังไงได้บ้างเนี่ยจบคอร์สไปเนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยไปแน่นอนผมว่าได้เนี่ยคุ้มแล้วนะราคาหลักพันเนี่ยเราเรียนคอร์สที่จบไปได้เดียวว่าถ้าเราเขียนอย่างเงี้ยแล้วไม่ถูกแฮกยังไงบ้างเราจะได้ลองแก้ก่อนนะอันนี้คือที่สิ่งที่อยากให้อยากได้นะโอเคระหว่างรออ่ะมาเราสอนการเปิดแลบ ไอตัวแลบที่ผมให้ไปเนี่ยนะเราต้องทำการสตาร์ทมันก่อนนะไอตัว Kali อันเนี้ยอย่าเอาไปไว้บนเครื่องอ่าหมายถึงว่าอย่าเอาข้อมูลที่มีความสำคัญเนี่ยไปไว้ในเครื่องนี้นะเพราะว่ามันมันทำให้มันมีช่องโหว่เพราะผมเอาไอตัวแลบที่มีช่องโหว่ไว้ใน Kali อันนี้นะเพราะฉะนั้นเราเอาไว้เพื่อทำแลบที่มีข้อมูลที่ไม่ sensitive อย่างเดียวนะโอเคนะอืมนี่แล้วมันก็ไม่ได้มีช่องโหว่อะไรหรอกถ้าเราไม่ไป start ไอ web service ไอเว็บที่มีช่องโหว่ขึ้นมานะฮะอืมโอเคเราจะใช้แลบในเครื่อง Kali ที่ผมลงไว้ให้นะขั้นแรกเรา start service ขึ้นมาก่อนนะ service Apache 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 แล้วแต่เรียก Apache สอง start นะ start service ขึ้นมาอันที่หนึ่ง start service ที่สองนะฮะเดี๋ยวผมไปคอมเมนต์ไว้ไว้ไว้ให้ในตัวโค้ดที่เราโหลดนะว่าวิธีการ start lab เนาะ MySQL นะวรรค start อ่า โอเค start แค่สอง service นี้แหละนะเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันใช้ได้แล้วนะก็ลองเข้าเว็บเข้าเว็บที่ที่เป็น lab เราโดยก็คลิกตรงนี้ผมทำ bookmark ไว้แล้วคลิกดูอ่ะเข้าได้แสดงว่าตัว web service กับตัว lab เราเนี่ยพร้อมแฮกแล้ว อันเนี้ยมีช่องโหว่ให้เรา OWASP Top สิบเนี่ยตั้งแต่ตัวที่หนึ่งถึงตัวที่สิบให้เราลองแฮกทั้งสิบรูปแบบมีของทั้งปีสองพันสิบเจ็ดนะล่าสุดของปีสองพันสิบสามข้อที่มันหายไปของปีสองพันสิบของปีสองพันเจ็ดถ้าเราแฮกได้หมดเนี่ย basic พื้นฐานเรื่องการแฮกเนี่ยเราถือว่าแน่นแล้วอันนี้เราฝึกจนเป็นโปรได้เลยนะเดี๋ยวผมอธิบายแลบอีกทีหนึ่งนะอันนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวนี้ฮะ damn damn vulnerability web damn vulnerable app web application นะโหลิ้นพันกันวันนี้นะอ่ะตัวนี้ตัวนี้เนี่ยมันต้องล็อกอินก่อนไอ้ username password เนี่ยผมก็จะว่า username น่าจะเป็น admin password น่าจะเป็น password ลองก่อนนะอ่ะโอเค อันนี้อันดับตัวที่สองเดี๋ยวผมไปโพสต์ไว้ในคอมเมนต์นะว่า damn เนี่ย username คือนี้ password คือนี้ วิธีการเล่นแต่ละอันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไกด์อีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเปิดมาจุดจุดนี้แล้วพูดเลยแล้วกันนะอันที่สาม Web Ghost เนี่ยเราต้องไปสตาร์ทตัว Tomcat ของมันต่างหากนะมันจะไม่อยู่ใน Apache MySQL วันนี้ มันจะแยกมาอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยวผมจะสอนวิธีสตาร์ท Web Ghost นะเปิดก็เหมือนเดิม Terminal นะ Terminal เปิดขึ้นมานะไปที่ Desktop นะ Desktop แล้วก็จำไม่ได้ละ คอร์สนะ sc Workshop อืมใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดู desktop ก่อนจำไม่ได้แล้วนะ Claude แหละนะ โอเค แล้วก็โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า lab config อ่ะผมขอดูก่อนนะ อันนี้ไม่น่าใช่นะนี่คือ คือสคริปต์ที่ผมเอาไว้อัปเดต เราสามารถที่รันตรงนี้เพื่ออัปเดตตัว lab multimedia หรือว่าอัปเดต lab D V W A ได้โดยการรันสคริปต์พวกนี้นะ โอเคอันนี้เผื่อเราเอาไปอัปเดตกัน มันชื่อ น่าจะอยู่ใน S C Workshop นี่แหละนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูก็ S C Workshop อ่ะโอเค สตาร์ทได้เลยนะเคลียร์ก่อนอ่ะ รันตัวนี้นะฮะ start dot sh รันยังไงล่ะพี่ จุด slash start dot sh ต้องมีจุด slash ด้วยนะ โอเค แล้วก็รอจนมันเสร็จ อ่ะ รอมันจนขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้คือพร้อมเล่นแล้ว ก็กลับมาที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วก็กดอันที่สาม web goat ก็จะเป็นเว็บ goat นะฮะ เว็บแกะ เว็บแพะเนี่ยนะให้เราแฮก มันมีให้เราสอง user role เลย คือเป็นระดับ user กับเป็นระดับ admin บางช่องโหว่อาจจะมีการข้ามสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยมีให้เราเป็นสอง สองสิทธิ์ให้เราลองเล่นสามแลบสามแลบเนี่ยก็เล่นเป็นเดือนแล้วจริงๆแล้วนะฮะสามแลบนี้ เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดแต่ละแลบอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับไปดูตัว intruder ก่อนนะยังไม่มีประเด็นนะโอ้อ๋อเหมือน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 จะมีประเด็น เห็นอะไรไหมฮะเห็นอะไรไหมฮะตรงนี้ length มันไม่เหมือนอันอื่นนะสองแปดสามนะแต่ไม่ได้มี flag อะไรเพิ่มเติมนะสองแปดสามผมกดปุ๊บเห็นมันมีอะไรฮะ set cookie เห็นไหมฮะ set cookie แล้วทำไงฮะ แล้ว redirect ไป bank slash main jsp ไอความหมายสำคัญนี่คืออะไร คือผมต้องกินถูกไงใช่ไหมแสดงว่า password มันคือ admin ใช่ไหมฮะอ่าตามนี้เลยนะอ่ากลับไปลองล็อกอินดูใช่ไหมเพราะเราใส่ password ถูกปุ๊บพอล็อกอินถูกทำไมฮะ set cookie แล้วก็ redirect ไปหน้าที่พอล็อกอินแล้วมันควรจะใช้ได้ ที่ไม่ใช่หน้า login dot jsp อ่ะนะอ่ะกลับไปที่เว็บนี่โอเค แล้วมาที่ sign in นะฮะแล้วก็ล็อกอินด้วย admin password admin ปึ๊บอ่ะเห็นไหมฮะเราล็อกอินได้แล้วเป็น admin โอเคนะ ทีนี้เราจะเห็นว่าเรามีอะไรฮะ view account detail เหมือนแบบเลขบัญชีเรา เรามีบัญชีที่เป็น corporate อ่ะลองดู go ปึ๊บก็จะมีว่าสรุปเราเบิกถอนแล้วเท่าไหร่เครดิตเดบิตนะจริงๆพวกนี้ก็จะมีช่องโหว่ logic อะไรให้เราเล่นได้เยอะนะ ของ checking เป็นไง อะไรเงี้ยนะ เป็นต้น ก็จะมีเมนูอื่นเพิ่มมานะ view account summary นะ view recent transaction ว่ามีการเบิกถอนอะไรกันในช่วงนี้ที่ผ่านมานะ transfer fund โอนเงินนะ อันนี้จริงๆแล้วมีช่องโหว่ logic อีกหลายอย่างให้เราเล่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวให้เราไปลองเล่นกันดูก่อนนะเรายังไม่ลงเรื่องของการหาช่องโหว่ แบบแบบตามขั้นตอนขนาดนั้น เดี๋ยวน่าจะมีอีกอีก lesson หนึ่งอันนี้เราเน้นที่ว่าใช้ Burp ทำตาม testing workflow มันให้ให้ครบก่อนนะ อันนี้ผมโชว์ในส่วนของ intruder นะ ใช้ได้ เพราะมันทำมาให้มีช่องโหว่เยอะอยู่แล้วนะ โอเค จบนะในส่วน intruder ก็คือแบบนี้เราสามารถที่จะให้มันส่ง payload payload อันที่หนึ่งนะก็เป็นตัวทำไมฮะเห็นไหมเพราะผมก็กลายเป็น spin สองพันสิบเจ็ด อันนี้เรา debug ได้นะว่าค่าที่เราใส่ Position input ที่เราส่งไปมันตรงหรือเปล่า มันต้องอย่างนี้นะ ตรงเนี่ยเห็นไหมได้นะฮะตรง แต่ว่าแค่ password ไม่ถูกแค่นั้นเอง พออันที่ถูก จริงๆผมสามารถกดให้มันเรียงตาม range ได้นะ ให้มัน sort range นะ range range ที่มันสูงมาไว้ข้างบน อันที่ถูกเห็นไหม password username admin password admin intruder เท่านี้แหละนะ จบ สงสัยถามทิ้งไว้ได้เลยนะ